วันไหนวะไอ้เหี้ยที่มันมาคัดอะ
ครับผม
เออ
แต่แบงค์มึงนี่ต้องปรับปรับอะไรนะครับนายกอ่าน ticket ผมเหรอ
ต้องปรับอะไรนะครับพี่
อะไรวะ
วันไหนวะไอ้เหี้ย
อะไรวะเซิร์ฟ
วันหนึ่งนายกให้ผมอ่าน ticket
เขาบอกเจอหลายโปรแกรมก็มัน
เอาอีกแล้วพี่เซิร์กเอาอีกแล้วพี่ใช่ไหม
มันมันโหลดมันโหลดทุกอย่างไง
อุ้ยพี่ก๊อตจะผิดดิ
มันเป็นคนแบบอยากรู้อะว่ามันช่วยได้จริงไหมอะ ซี เอ็มดี
พี่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
อะ
อ๋อเขามาขอความร่วมมือแก๊งเราผมไปดีเบตไอ้เรื่องบัฟคำพูดคำจาที่มันเกินเลยไปเขาก็เลยส่งฟอรัมมาให้เราไปแบบแบบสอบถามว่ามันควรจะแก้ตรงไหนอะไรเงี้ย
วันที่ห้านี่เปล่าวันเนี้ย
คือเขาถามทุกคนในแก๊งทุกคนในเมืองที่เป็นแก๊ง
อืม อืม อืม
กำลังรวบรวมอยู่ว่าควรจะปรับตรงไหนแก้ตรงไหนเป็นแบบ
ไหนวะไอ้เหี้ย
อืม
ที่ดีขึ้นกว่านี้
อืม
ให้เล่นสนุกให้เล่นสนุกประมาณนั้น
อืมอืม
ไม่เมื่อกี้กูจะพูดเลยที่แฟงกูอ่ะอยากให้มึงปรับไอ้นี่นิดนึงเวลามันมีเรื่องเกี่ยวกับบุคคลบุคคลนึงเนี่ยเกิดขึ้นน่ะมึงอ่ะชอบแบบพยายามแบบไปแบบว่าบังให้ออกตัวให้นะทั้งที่แบบว่ามึงต้องรู้ให้มันแบบคือข้อมูลมึงต้องเยอะก่อนที่ก่อนที่จะพูดอะไรออกมากูกูกูเห็นมึงอ่ะพูดแบบนี้หลายเรื่องแล้วกูอ่ะเตือนมึงด้วยความหวังดีอันนี้เข้าใจป่ะแฟง
ใช่
เข้าเข้าใจครับพี่
เออ รู้น้อยพูดมากอ่ะรู้มากพูดน้อยอ่ะเข้าใจป่ะมึงต้องแก้
ไม่ถ้าถ้าถ้าพวก ออกตัวให้อ่ะกูไม่มีปัญหาอย่างเช่นอะไรไอ้เวทอะไรอย่างเงี้ยออกแรงได้เลย
อืมใช่
ถ้าเป็นน้องๆไอ้เซิร์กหรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่มึงต้องมึงต้องดูด้วยเว้ยไม่มึงต้องดูด้วยว่าเรื่องไหนอ่ะควรควรจะต้องรับฟังหรืออะไรเงี้ยไปก่อนมึงเข้าใจป่ะแป๊บอันนี้
อยู่ไหนวะ
เข้าใจครับพี่เข้าใจเข้าใจ
พี่เตือนเองเฉยๆเออนี่เตือนด้วยความหวังดีนะเข้าใจไหมน้อง เข้าใจไหมนี่
แต่แฟงมันก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดหมายถึงมึงออกตัวมึงไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดมึงเป็นคนรักเพื่อน
เออไม่ได้ผิดไม่ได้ ผิดไม่ได้ผิดเจตนามึงอ่ะดีเจตนามึงอ่ะดี
ใช่เจตนาดี
แต่เรื่องบางเรื่องเจตนาดีๆมันจะทำให้บางอย่างมาในนี่ไงมึงนึกภาพออกปะมันจะส่งผลเสียมากกว่ามากกว่าทางที่ดีแค่นั้นเลย
มันจะส่งผิดต่อมึงอ่ะต่อมึงอ่ะต่อมึงอ่ะ
โอเคครับพี่เข้าใจเข้าใจ
อืม เออแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยกูแค่เป็นห่วงมึงเฉย แต่ในเรื่องในในเรื่องของน้องมันก็มึงก็รอให้เวลามันเป็นพิสูจน์แล้วเนาะว่ามันยังไงเนาะ
อืม
นั่นแหละพี่มันทำอะไรไม่ได้ด้วยก็มันโหลดมาเองอะ
เจอละ
อืม
จริงซวยอะ
ใช่
แต่อย่างอย่างที่ลุงพูดกูก็กูก็กูก็คิดเดียวกับลุงนะคือคนเราถ้ามันแบบเจตนาดีมันก็ไม่มีอะไรแบบนี้
ใช้ใช้ไม่ใช้
ใช่มันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีทางเว้ยที่จะเกิดขึ้นเว้ย
ในเครื่องเลยเว้ยไม่มีทางเว้ย
ผมผมไม่ไม่เคยแบบไม่กล้าโหลดเลยด้วยซ้ำไป
เอากู มึงมึงมึงเชื่อป่ะมึงเชื่อป่ะไอ้พวกเนี้ยกูกูไม่ได้พูดแบบปกป้องใครนะไอ้เหี้ยคนที่โหลดมามันคิดจะใช้อยู่แล้วเว้ยนอกนั้นจะโหลดมาทำไมวะ
อ่าใช่พื้นฐานนะเจตนาคือ
ใช่
กูอยาก
ต้องการที่
เจตนา
อธิบายให้ลุงฟังมากเลยว่า
จะแบบว่าให้ตัวเราแม่งแบบโกงขึ้นไอ้นี่ขึ้นอ่ะ
ซี เอ็มดี มัน มันไม่ได้เป็นโปรเสมอไปอะ
ใช่
แค่นั้นเลยแค่เจตนามันก็ส่อแววแล้ว
เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะกูอ่ะก็รู้จักคนใช้โปรมาเยอะเหมือนกัน เยอะมาก มันมีมันมีหลายอย่างเว้ยที่แม่งทำได้แม่งหมดอ่ะ อย่างเช่นเอาแบบตรวจไม่เจออย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเอามาไว้ในเมาส์ไม่กูอะเคยเล่นเคาน์เตอร์ไงเซิร์กแล้วแล้วคนที่เล่นกับกูแม่งใช้โปรเยอะ
ทุกรูปแบบจะ อืม
ปั๊มลงปั๊มแรงอย่างเงี้ยเป็นเป็นรุ่นน้องที่กูรู้จักอ่ะ แม่งเปิดแบบ stream อยู่ก็ไม่เห็นไม่เห็นจออะว่าใช้อ่ะเอามาลงในเมาส์
อืม
ไอออน
โหดจัด
ก็ได้
ก็ใช้มึงก็พูดไปดิที่มึงยิงเก่งขนาดเนี้ยมึงก็พูดไปดิน้อง
ใช่ใช่ ผมผมดูไอ้เนี่ยผมดูคลิปในอาร์มล่าสุดที่เขาพูดถึงโปรโคตรอย่างเวอร์อะ run ผ่านอีกเครื่องผ่านแฟลชไดรฟ์อะไรไม่รู้ไม่มีทางเจออะโปรยุคนี้ถ้าถ้ามันเก่งจริงๆ
ใช่
ไม่ไม่ได้ผมก็พูดแบบนั้นไม่ได้ผมก็ไม่รู้ไง
อะอย่างหลุดโลก
ของพี่เป็นโปรที่สั่งฝังชิปในสมองไงเซิร์ฟ
โดย <laughs> เป็นเรื่อง
เนี่ยเดี๋ยวต้อง
อันนี้เป็นเรื่องเลยนะ
พี่เสียบชิปในสมองแล้วม่านตาเราจะเป็นล็อกเองอะตาเราจะแบบเปิดเปิด
เดี๋ยวต้องตรวจไอมาไอมาโคก่อนเลยเนี่ยไอมาโคมึงรู้ความไหมเนี่ย
เปิดสมองอะ ล็อกความสามารถในสมองอะ
ไม่แต่ตอนนี้ประวัติมึงไม่ดีแล้วนะหนึ่งคนนะกูติ๊กมึงไว้ก่อนแล้วนะ
วิ่ง
กูติ๊กมึงไว้ก่อนแล้วได้แบงค์หนึ่งคนนะนี่
โอเคเว้ย
ต่อแววแต่ไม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 ่นี่ ยังไม่ชัดเจน มันมีใครบ้างนะมีป๊อปคอร์นแล้วใครนะ
นี่นี่ไงยืนอยู่นี่ยืนยืนอยู่นี่คนหนึ่ง
สามคนอ่ะไอมาไอมาโค มาโก้มาโคมาโคแล้วใคร
มาโคมาโค แล้วก็เดวิลที่ออกมาจาก เอฟ พี ไอ อีกคนหนึ่ง
เดวิล
ใช่อันนั้นอันนั้นมีของในเมืองอยู่แล้วเล่นอยู่ในเมืองอยู่แล้ว
แล้วมันอยู่แก๊งยัง
ไอ้มันรอเข้าแก๊งอยู่ไปสล็อตไม่ว่าง
อ๋อโอเค
เอ้ยมีใครแลกเงินไหมนั่นอ่ะ
ใจเย็นคนดู พูดอะไรเยอะตอนนี้เดี๋ยวไม่ได้ ไม่อยากออกตัวให้มันแรง
องุ่นอ่ะ
ผมก็กลัวเหมือนกันแต่ผมเข้าใจความรู้สึกมันแค่นั้นเอง
ไปมึงไปเรียกน้องมึงมาเลยพรุ่งนี้นะ
อ๋อ มา มาอยู่แล้ว มันมาอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูเข้าหนึ่งสุดแป๊บนึง มาเดี๋ยวเจอกันร้านเกม
โอเค ได้ได้ได้
ไอเวสมันเอาสล็อตสล็อตมึงออกยังหนึ่งศูนย์อะ
ยังลง
มันได้เอาของมึงออกปะ
ยังลงผมไปเล่นธนาคารอยู่นะ
มึงมึงไปช่วยเล่น airdrop หน่อยเด็ มึงช่วยไปเล่น airdrop หน่อยตีสองน่ะ
เฮ้ยแล้วผมออกยังเฮ้ยไม่ออกเลยด้วยดิ
ยังยังเข้าไปเด็ ไปเด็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 
เอ้ยด้วยดิด้วยดิ
ไปไปไป
โอ้กูสุดเลยไม่ว่า
เอาแล้วผมออกอย่างวะ
ไปดิไปดิไปไม่ให้หมดเลยแล้วก็ตีนัวแล้วก็ปรับ
เอาแล้วผมจะรู้ได้ว่าผมออกหรือไม่ออก
กูออกไปแล้วกูออกไปแล้ว
เอาไปดูบัตรไงบัตรในตัวไงไอออน
ไอ้ไอ้แฟรงค์ไปช่วยเขาแลกเงินหน่อยดิ
ได้เหรอ
ไอออนแต่สองจุดศูนย์มาก็ทางของมึงแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยสนายยิงควาย
ไอ้แฟรงค์นี่รถใครวะ
ใช่
รถผม
ไปไปช่วยเขาแลกเงินหน่อย
ยิงหัว
ไม่ไม่ไป
ไม่ใช่
ไปไปอะไอ้เหี้ยขี้เกียจ เออพี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้วน้อง
ไอมาโคไปลองหาขึ้นตู้ขึ้นอะไรอ่ะเอาเอารถ
ไอ้เหี้ยมาไปไม่ทันว่ะไอ้เหี้ยมันจบแล้วอ่ะ
อะไรนะ
ฟาร์มไหม
รถยืมฟาร์มเหรอ แป๊บนึงนะ
ไอ้มาโคมึงยังไงเนี่ย
อะไรนะพี่
มึงไม่มีใช่ไหมเนี่ย
แค่ผมเพิ่งซื้อเข้าใหม่เลยผมไม่ได้ลงอะไรเลย
โอเคโอเคแต่มีเรื่องเน็ตมึงปิงเนี่ยที่กูเป็นห่วง
ใช่เสียวโดนร้องอ่ะ
ผมจะไปซื้อสายแลนด์มันเลยพี่
อ๋อมันใช้ตัวรับสัญญาณอยู่เหรอ
ใช่พี่
เออต้องไปซื้อสายแลนนะ ไอ
ไอ้แฟรงค์กูรู้ว่ามึง มึงคิดยังไงกับไอ้ป๊อปคอร์น
พี่คิดพี่คิดว่าผมคิดอะไร
ฮะ
พี่คิดว่าผมคิดอะไร
แล้วมึงคิดว่ามันใช้ไหม
ไม่ใช่
เออนั่นแหละกูก็คิดแบบนั้นแหละ
ถ้าคนใช้มันจะอีกแบบหนึ่งเว้ย ไม่แบบนั้นหรอก ถ้าบอกถ้าบอกว่าไอ้สุพัฒน์ใช้ผมยังจะเชื่อกว่าอีก ความความคิดผมแบบมันหลายอย่างเลยในความคิดนะแบบไอ้เหี้ย มันถ้ามันใช้แล้วอย่างแรกเลยนะมันจะแพ้ได้ยังไง
เออ <laughs> หลายอย่างเว้ย
เออเออเออ
คือมันเล่นอ่ะมึงมึงก็เห็นอยู่ว่ามันเล่นเป็นไอ้เหี้ย
มันมันดูออกมันมันดูออกมันดูออกใช่พี่มันดูออก
มันเล่นเป็นมันไม่ได้เล่นไม่เป็นนะเว้ยเล่น เล่นเล่นกันหนึ่งหนึ่งไก่พัดอ่ะ
มันเล่นเก่งเลยแหละใช่มันเล่นเก่งเลยแหละ
แต่ว่าแต่ถ้าพูดถึงว่านักแข่งก็ใช้โปรมันก็มีก็ก็ถูกอันนั้นอ่ะ
อ่า
แต่ว่าไม่รู้เลยแต่กูรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้อ่ะ
ใช่เพราะโอ้พี่ผมว่านะถ้าถ้ามันถ้ามันใช้อะไอพัดร้องไปแล้วเว้ย อ่ะจริงไหมเว้ยไอพัดร้องไปแล้ว ร้องตั้งแต่เล่นกับมันแล้ว มาโคมึงไม่ได้ใช้เนาะเพราะมึงแพ้กูเนาะ
แต่กูอยากรู้ว่าไม่ว่ามันคือช็อตไหนอ่ะอีกอย่างที่กูอยากรู้เนี่ย
จะนั่นแหละนั่นแหละ
มันคือช็อตไหนเนี่ย
นั่นแหละที่ผมอยากดูอ่ะ มันคือช็อตไหนอ่ะ นั่นแหละ ผมไปขอแอดมินดูเขาบอกว่าถ้าฝั่งนู้นอนุญาตเขาก็จะให้ดูถ้าฝั่งนู้นไม่อนุญาตเขาก็จะไม่ให้
แสดงว่าถ้าเขาจะทำอย่างเงี้ยบรรทัดฐานคือใครมี ซี เอ็ม ดี ในเครื่องไม่ว่าจะอะไรก็ต้องโดนแบนหมดอ่ะ
ใช่ใช่ต่อให้เป็นแบบ ซี เอ็ม ดี
มันต้องเป็นแบบนี้เว้ย
ซี เอ็ม ดี เปล่า ซี เอ็ม ดี เปล่าๆแล้วผมตั้งชื่อผมเนี่ยอะสมมุติ
ใช่ อันนั้นก็ต้องโดนแบนละ
ใช่แค่นั้นคือโดนถ้าถ้าถ้ามีอีกฝั่งร้องนะ ถ้ามีฝั่งร้องมีคลิป มาผมจะบอกวิธีตัวแปลกแบบไม่ต้องใช้
โป๊กหาแม่งเลย
ซี เอ็ม ดี
กูโป๊กหามันเลยแหละ
บอกตรงนี้เลย
เอง ม
พี่มีพี่มีรถโลน้อยๆไอโลไอ้นี่ ไอ้นี่ยืมฟาร์มไอ้มาโคเนี่ยพี่
เรียวอะไร
ไอ้มันไปเขียนสัญญาไว้อะ ได้ไหมกิฟฟอร์เรนอะ ให้มันไปฟาร์มเล่นๆก่อนได้ไหม
Hey, wake up.
อ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนเนี่ย
Hey, wake up.
อ้าว โอ้ตายแล้วมั้งไอ้เหี้ยไม่ชอบรัดเข็มขัดด้วย
มันคือตี้อะไรวะ ไอ้ฝั่งนู้นอะ
ที่ผมเห็นเหมือนเป็นประชาชนอะ
อ๋อเหรอ
ที่ไปดูของไอ้ป๊อปคอร์นมานะ
Hey, wake up.
กูอยากเห็นแค่ช็อตอันนั้นอะ กูถึงกล้าพูดหลังจากเนี้ย บอก
เอ้ยไอ้มาโคมันล่วงรถไปไหนแล้ววะพี่
มันบอกตอนสามทุ่มตอนมันเล่น
มันไม่ชอบรัดเข็มขัดเลย แล้วพี่ว่าไงดูมากับตา
ไอ้นะ
ดู
ไม่รู้ว่ากูสำหรับกูกูว่าตอนนี้กูพูดว่ายัง
นู่นดูนี่มันมากับตา
มันไม่ได้ใช้
ใช่ไหม ต้องต้องต้อง ต้องด
Hey, wake up.
คนทีู่ใหญ่ใช้โปรเล่นตอน
ต้องดู
stream
ใช่ไหมมัน
มันย้อนแย้งเว้ยกับกับสิ่งที่ มันโดนอ่ะ
แต่ถ้ามันใช้โปรมันภาพมันต้องเห็นรอ
มันโดนตอนช็อตไหนมึงไปถามนายกได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
กูอยากกูอยากรู้ว่าช็อตไหนอะ ได้ไหม
ได้ได้ได้
มันมันไม่ต้องปิดบังก็ได้ว่าเรื่องเงี้ยกูว่า
น่าจะน่าจะใช้เดี๋ยวผมโทรหามาโคแบบ
เขาบอกขี้หลังมันบอกผมเนี่ยตอนสามทุ่มแต่ไม่รู้สามทุ่มเท่าไหร่เนี่ย
ไปไหนวะเนี่ย พี่มีรถโลน้อยๆให้มันยืมไหมไปทำสัญญากับตำรวจไว้อะได้ไหมที่ฟอนเลน
กูจะรู้ไหมนั่นกับมันอะ
อืมเอ๊ะ พออยู่ไหนวะเนี่ย
สามทุ่ม
มาโคทำไมเองไม่รัดเข็มขัดเนี่ย
อันไหนของมันวะ เขาบอกที่เดิมพันกับเวทไม่รู้ว่าตอนไหนใช่เหรอไม่มีผมนะมันเล่นสองสองอันนั้นอะ
พี่พี่ให้ผมพับช่องอยู่เมื่อกี้
ถามถามเขาว่ามันคือ ที่เขาแจ้งมาวันใช่ของวันนี้ไหมอยากอยากเห็นมุมน้องมันเฉยๆมึงลองพูดอ่ะ
แอดมินครับ
ถามว่าไง
สรุปเขาให้ดูไหม
ให้ดูยังไงครับ
เอ้ยอ๋อ
อ๋อเดี๋ยวรอเขาตอบครับรอเขาตอบ
อ๋อ
รอคำตอบจากเขา แต่ไม่เอาจริงๆเรา ขอดูของน้องเราได้นะ
มันคือตอนกี่โมงครับ
ใช่ครับ โดนแล้วครับ
อ่าใช่น้องเราน่าจะมีคลิปอยู่
ไม่แต่แต่ว่าแต่แต่ว่าหลังแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็มารอดักกระทืบหน้าคุกอะ ใช่ครับ
ได้ครับได้ ไม่บอกอย่าหลอกถามหยอกหยอกเดี๋ยวบอกให้
หัวจบแล้ว
สามทุ่มเฮียของมันวะแล้วมันก็ไม่บอกผมได้ป๊อปคอร์น
โดยประมาณ เวลาวันที่สิบ
ก็แค่ก็แค่ ที่ชุดอะครับ
เวลาสามทุ่มสิบเจ็ดนาทีเป็นต้นไป
ไป
สิบเจ็ดนาที
สามทุ่มสิบเจ็ดนาทีเป็นต้นไป
อ่ะกูดูเลย อ่ะคนดูดู เดี๋ยวถ้ามันแปลกจริงผมบอก
ก็คนเหมือนกันต่างแค่ชุด
ก็คือ ไอ stream มันเวลาสามทุ่ม
จะหลับปะ ใช่ปะ
อะไร
ไม่หมายถึงเนี่ย
สะ
ใช่
แอดมินสามทุ่มเท่าไหร่นะ
เอาพี่พี่ก่อน
แอดมินแอดมินสามทุ่มเท่าไหร่นะ
ตั้งแต่เวลาสามทุ่มยี่สิบเอ็ดจุด
ยี่สิบ
ศูนย์ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ดิยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ศูนย์ศูนย์นเป็นต้นไป
ยี่สิบเอ็ด จุดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์ศูนย์นสามทุ่มสิบเจ็ดอ่ะ
สามทุ่มอ่ะสามทุ่มถึงห้าทุ่มไปเปลี่ยนชื่ออ่ะ แล้วแล้วคืออะไรคืออะไรอ่ะ
สามทุ่มสิบเจ็ด
ใช่
นะ
คืออะไรอ่ะ
นะ
ปะ
แล้วถ้าดูอันเนี้ย
ปะ
จะ
เอาเอาเอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
ถ้ามันแปลกจริงก็คือเชื่อได้ว่ามัน
ขอรถก่อนขอรถก่อน
ว่ามันใช้ แต่ ที่จะทำให้ผมเปลี่ยนความคิดได้ก็คืออันนี้แหละ ไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้มาโคมึงฟังไว้นะมึงห้ามใช้เด็ดขาดเข้าใจไหม
โอเคพี่
ต่อให้แก๊งจะแพ้หรือยามคับขันหรือว่ายามที่มันต้องชนะแต่มันมันแพ้มึงก็ห้ามใช้เด็ดขาด
ได้พี่
ชนะแบบนั้นเราไม่ต้องการ
ไหนวะกูเห็นแม่งมีแต่มันตายเนี่ยกูดูผิดหรือเปล่าเนี่ย สามทุ่มสิบเจ็ดนาทีขึ้นไปยังยังยัง
แต่กูใช้ได้เพราะไม่มีใครเช็คเครื่องกู โอเคไหม
ยังไม่ตี
มึงอย่าบอก
ไอ้ไหนนี่
ยัง
อันแฟงวีทูไหมเนี่ย
อันนี้อันนี้ที่มันตายเมื่อกี้
แฟง .exe กูปรับเองตั้งค่าเอง นี่กูจะหารถจากไหนให้มึงฟาร์มว่าแปดสิบโลได้ไหม
มันมีรถคันหนึงอยู่อะพี่มันเขาให้มาเป็นรถเริ่มต้นอ่ะ
ไหนเออว่ะเออรถรถคันนั้นดีนะกูเห็นเขาคนอื่นเขาใช้ฟาร์มกันนะ
รถอะไรกล่องรถการเดียนอะไรไม่รู้เนี่ย
เออนั่นแหละเปิดเดเปิดเดมึงเอาคันนั้นไปฟาร์มเด
กี่โลอะพี่
ไม่รู้แต่หลายโลอยู่อะ เห็นเขาใช้กัน
ไม่ไม่ เดี๋ยวเรียกดูมันเล่นจนจบเลยเนาะคนดู
คิดว่าล่วง ลองไปเบิกดูเด้ แล้วลองไปฟาร์มเล่นๆดูอ่ะ อ่ะ แนะนำว่าให้ฟาร์มรอบเมือง จากทางขวาก่อนโอเคไหมกูก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
นี่ดูไปแล้ว
ฟาร์มจากทางขวา
แล้วมันต้องซื้ออะไรบ้างไหมเนี่ยพี่
อ่ะ
ของฟาร์มเลยไหม
เอ้ยดูลองกดลงกดกดลงเด้ แล้วกด H ดูอ่ะ
มันก็คือซี
กด H กด
เอ็ม ดีไอ้พวกนั้นเนี่ยพี่ผมเห็นมันโหลดมาเต็มเครื่องมันก็โชว์อยู่
H กิโลอะ
โลพี่
เท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบ
เออร้อยยี่สิบ มันไม่นี่มึงต้องหาคนไปฟาร์มด้วยเพราะว่ากูฟาร์มไม่ค่อยเป็น โอเคไหม
ได้พี่ได้
หาอย่างเช่นแบบพวกผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม
โอเคพี่
เออเออลองลองไปฟาร์มดูฟาร์มเล่นเล่นดูอะ จาก
ไหนวะ
ได้พี่ได้
จากทางขวาสุดนะเป็นรูปกล้วยอ่ะขวาสุดอ่ะ
กูดูผิดแล้วอ่ะ เอ้ย
แล้วมันขายของอะไรตรงไหนเนี่ย
อะไรนะ
มันขายของตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวนพอดีมันจะลองถามตามที่ทำงานอ่ะมันจะวนกลับมาฝั่งซ้าย
ตาย ตาย อ้าวไม่ตายเอ้ยไอเนี่ยโปไอเนี่ยโป
มันจะวนรอบเลยอ่ะ
กล้วยใช่ไหมพี่
ใช่เริ่มจากกล้วยอะกล้วยเสร็จแล้ว
ได้ได้พี่
เสร็จแล้วก็ ไป องุ่นองุ่นเสร็จแล้วก็เอ้ยแต่มันต้องใช้กุ้ง กุ้งกุ้งกูมีอยู่ในตู้ มามาเอาเดี๋ยว ขึ้นขึ้นรถคันนี้มาก่อนล็อกรถคันนู้นไว้กด L ถ้าเวลามีโจรไปปล้นมันก็คุกเข่าให้เขาโอเคไหม
ได้
เออเพราะว่าโดนมีบัตรหนังฟ้ามันไม่โดน มึงอย่าขัดขืนนะโอเคไหมไม่งั้นโดนถอดบัตร
ไหนวะ ดูมันตีมีดเมื่อกี้ลืมมองผมเมอร์เมื่อกี้
ไม่ต้องถ่ายรูปถ้าเขาจกจกไปแล้วก็ แล้วไป เข้าใจไหมจกเจอบัตรนางฟ้าแล้วเขาไม่เอาของก็แล้วไป
โอเคพี่
อ๋อผมว่าน่าจะร้องช็อตนี้
ถ้าเขาเอาของมึงไปมึงก็ไปแจ้งนายก
<laughs> ร้องช็อตนี้เว้ย
คือบัตรอันไหนบัตรทองทองนี่เหรอพี่
อันเนี้ยผมว่ามันน่าจะร้อง
เออนางฟ้า ถ้าเขาจกมึงเสร็จปุ๊บอ่ะมึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วนะมึงก็ฟาร์ม
เนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวดูที่มันตีมีดอะที่มันตีมีด
ของมึงต่อไปโอเคไหมถ้ามึงไปถ่ายรูปถ่ายอะไรโดนหมดนะบอกไว้ก่อน
โอเคพี่
ผมว่าน่าจะอันนี้ เนี่ยอันเนี้ย ใช่ป่าวะน่าใช่ อะอันเนี้ย ต้องดูคลิปมันไหมดูคลิปมันอะจบเลย ถ้ามุมนี้นะถ้ามุมนี้ ดูคลิปมันอะจบเลย สามทุ่มแอดมินสามทุ่มยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ดเหรอเอาก็ อะไรไม่ใช่นี้ อันนี้ก็ปกติ เนี่ยไอเนี่ยไม่ปกติมึงนี่แหละอีเหี้ย ยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ดเนี่ยยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบละ เนี่ยปัก นี่น่าลองอันเนี้ย จักว่าไอ้เหี้ยต้องดูมุมมันไว้อันเนี้ย แต่มันก็เป็นไปได้ กูไม่อยากพูดเยอะว่ะ นานจังวะ อ่าผมว่าช็อตนั้นช็อตเดียวมั้ง ไหนวะช็อตนั้นช็อตเดียวอะ
ตู้เซฟต้องตี
ไอ้แฟงมึงเห็นยังกูคิดว่าน่าจะช็อตนี้อะที่มันโดนแจ้งอะ
เลขเลขอะไรพี่ช็อตไหน
มึงดูไหมดูดูของกูดิ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดูแบบ อ่ะ เอาเลย
เอาเลยนะ
เอาเลยเอา
เออในเครื่อง มึงเห็นยังที่มันตีมีดอะ
เห็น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 
นั่นแหละช็อตนั้นอะ
อ่ะมันก็เข้าหัวไม่ใช่เหรอพี่
ก็ใช่ไงมันน่าโดนช็อตนั้น
อ๋อที่มันโดนแจ้งอะนะได้ยังเปิดเปิดลองเปิดตู้ดูเลย
พี่พี่ได้ละ
เปิดได้ปะ เอา เลขอะไรเลขอะไรสอง เอาเดี๋ยวเอานี้ไป
ต้องดูมุมมันอะไม่รู้ว่ามุมอีกฝั่งนะไม่ใช่มุมไอ้ป๊อปคอร์น
ใช้ได้ใช้ได้ ยาธรรมดาใช้ได้ตีที่โรงพยาบาล
โอ้โห
แล้ว
ไอ้บางคนไม่ใช้นะโอเคไหมน้อง
โอเคพี่
อ่ะอันนี้อันนี้เอาไว้ให้สาวกูเอาให้ โอเคไหมเวลามึงจะชวนใครไปฟาร์มอ่ะมึงก็เอาดอกกุหลาบให้เขาโอเคไหมคนที่ถูกใจนะต้องเอา
ได้
มันพลาดที่มันไปโหลดมา
คนที่ถูกใจนะดอกละหลายหมื่นนะ
ได้เหรอ
เออกูไปปล้นมา
จัก
มีเป็นยันเป็นช่อ
คืออะไรมันเป็นแฟชั่นเหรอเนี่ยพี่
ไม่เป็นของที่ซื้อได้แต่ว่ามันแพง เขา